ดูจุด ดูสภาพก่อน มีการแกะมาก่อนไหม ไม่มี
มันไม่กว้างมันยาว ดูว่าค่อนข้างเป็นโค้งค่อนข้างต้อง มันจะได้แบบนี้
ยาว นี่อะไรยี่ห้ออะไร รุ่น serial number model
โอ้ยก็
กันสามปี
อืม หนาเลย
อืม อันนี้ มาดูไอเทมใหม่ๆนี่
ของเล่นใหม่
แกะโดย
เท่าไหร่อ่ะ
ชายหนุ่ม เจ็ดพันหนึ่งร้อย
ว้าย ถูกจัง ที่เด็กมี
โหปกติเป็นหมื่นอยู่เลย
อืม ซัมซุง
อืม
ที่ขาดตังค์ด้วย
ฟิวเวอร์
อะไรว่า
คือของเรา ของเล่นใหม่
ไฟฉายแล้ว ไม่ใช่
มาเครื่องเก่านะ
อืม
ไม่ได้แล้ว ไปตั้งตรงไหนตรงนี้มาสามเนี่ย
ตั้งบังพี่ไว้แล้ว
พูดกี่ชั่วโมง
ไม่ขยาย
อืม โอ้ สวยงาม
อืม ลงแล้วไหม
สามจอสี่จอโอ้เปลืองไฟหนังนะไอ้หนู
เออจริงด้วย
อืม ก็หอมเลย อืม เป็นอะไร
บางเนาะ
มันมีใหญ่กว่านี้ด้วยนะ
มันจะยาว
อันนี้ยาว
มันจะยาว
เอ้าทำไมมันไม่โค้งเหมือนของ
มันชอบโค้ง
ไม่ชอบโค้งเนาะใช้ไม่เป็นเหมือนกัน
อืม ใช้ยากโค้ง
ไม่เจ็บ
นะไอ้
อ่า พูดสีโจ
ซัมซุง
สั่งของมา
นะ
ก็โทรศัพท์อืม
ไอ้จนบ่
อืม
โอ้จอ
ว่าเลย
ประกอบน้อยยุทธ
จอแบนเลยนะ
เฮ็ดงานสามจอสี่จอวันนี้งานก็สิส่งเร็วเนาะก็มือ
เออ โอ
มันพวก้เขาใช้ของอันนี้เพิ่นสี่อัน
มีการประชดประชันอีก
คือเป็นตะแล้วก็มืดเลย
เออ งานเร็วได้นะ
ใช่ครับ
เจ็ดพันนั้น
ฮะ
ผ่อนได้สิบเดือน
เจ็ดพันมาเลย
อืม
อืม
เดือนละเจ็ดร้อย
จะเป็นบันไดนะคือโอ้ได้การวะ
อืม
เดี๋ยว
ซึ่งเบิ่งหนังเขาบ้านนี้เขามันสิแสดงว่าเออมันก็คือเป็นยาวๆเป็นจัง หน้าผู้ศิลปินเท่ากับตู้หัว
หนังยาวไงพวก นั่นน่ะ
ผมไม่ใช่เกิดมา
เฮ้ยปืนบ่นะยังวะ
บูมอะไร
อืม
ประกอบยังไง
เสียบ
เรา
เออ
ต้องใส่ตัวนั้นก่อน เอาเอาเอา
เห็นไหม พี่
วางลงเลยนะ
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
สั่งไงเลยวะ
ไม่มีน็อตหมุนอยู่นี่
มาดิ ยังไงนี่ เดี๋ยว ข้างไหนมาข้างไหน เลยหัวเลย
ไปข้างเด้อ
ข้างล่าง
เนี่ยว่าคันว่าขา
สูบเข้าไป
ขันเนี่ย อืม
หาน็อตมา
หืมแค่นั้นบ่
ไปควงใช่
เฮ้ยไข่คู่
โอเคโอเค
คู่ นี่เราเอง
สาย
เอาไข่ตัวมาตัว
นะขันมาพี่นะ มันนักเลยนะ
ก็ว่างลง
วางลง
แต่ก็วางมันวางไม่ได้
มาลงพื้นเนี่ย
ถือถือถือ
เออเอา
อืม เออลองดู ผมจะขั้นนี้นะเอาตึงมือพอ
นั่น
วนเลย อืม
เฮ้ยมันมีสายเนาะต้องไปหาสายมาเล่น
มีตูด ตูดมันตูดด้วย
วางตรงไหน
วาง
หึวางเลยบ่
ก่อน
วางก่อนเอาวางลง
สายมันเลยเรามีสายเนาะ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่บ่มีได้เนาะ
มีอยู่เลยเป็นเอ็มไป
อ๋อมีบ่เออ ในการจ้ะ ต่อได้เลยนี่
ต่อได้เลย
นี่คือ
เอาวางลงมา อ่ะเดี๋ยวไป
วางข้างหลังกัน
เออ
มันต้องหมุนน็อตตรงนี้
มันมีน็อต
อืมมีน็อตเลยเออ
เฮ้ย วางเลย
มันเข้าหรือเปล่า
ขันน็อตขันน็อต
ขันนอกก่อนบ่
แม่น
เออได้เลยพี่ได้ได้ได้
อืม
นะครับ
อันนี้มันดิ มันไม่มี
ไม่มีไม่มีเปลี่ยนบ้าง
เอาไหม
กล้ามขึ้นมา
อืม อืมพอตึงมือพอ
อืม
อันนั้นรัด เออ
โอ้ย
เดี๋ยวพันอะไร
เจ็ดพันนั้น
พอ
ผ่อนเอานะเอาก็ผ่อนเอาเลย
เป็นซองจอไว้ได้เลยวะ
อืมแบ่งจอเลยแล้ว
เร่งจอได้เลยเนาะ
ซึ่ง
เอาเทียบไปเลย ไปทีแล้ว
หืม
เอาเอากำออก
นี่
ได้ไหม หลังนี้เลยวะ
ออกในทันตูนี่
หืม นี่วะ
อืม
กำลังเลย เก็บของ
มีคนพกระว่าง
วางไว้ปะ
อืม
วางไว้จุนนั่นนะ
เรื่องไม่ทำไปได้
เทียบแล้วนะนี่นะ
ใช้อะแดปเตอร์ ดูว่า
ลองหาแบบว่า ตังค์ไม่มีฮะ
ขาสั่นเนาะ
เดี๋ยว
เตี้ยเบอร์
นี่ตังเอาเนี่ยนอนลง แต่มันไม่ได้ใส่
เออใช้เป็นประโยชน์วะ ลองมันก่อนนะ
เอาเลยนี่โอ้ย
เก้าโอ้
นอนลงเลย
แล้ว
มักสูงตังเยอะ ตังจะหลัง
เฮ้ย ตรงไหน
มาเชื่อเลยว่ะ
มันยอมไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราลงมาจากฟ้าเพดาน
ดู อะแดปเตอร์ ใช่
มีขึ้นที่ต่ำ
ตรงนี้เนาะ
เนี่ยลงเลยนะ
โอเควะแต่มันชัดดีมีจอใหญ่
เอานี่
อืม
เอ็ดเดียวห้อยไว้แต่ที่
ตั้งมาก่อน
ทางนี้บ่
แม่แม่
อยู่บ้านเลยลูกชายพี่ไม่อยู่พี่จะเสียบเหมือนกัน
อืม
ตั้งเลย
เป็นสองจอก็ทำงานได้
โอ้ จบ ทิ้งกันเลย หายแล้ว
อ่า
อยู่ไม่ได้แล้ว
แต่ ชอบหลายจอ
มันบังหัวหน้าแล้วมันนี่
อยู่ไม่ได้แล้วไป
เออ
อยู่ไม่ได้แล้ว
บังหมดเลย
ตั้งเลยพอดีเลย
นั่น
อยู่ไม่ได้แล้วผมขอ
อ๋อ
แล้วก็พี่คุณมาได้ไปหาเลยด้วย
ห้าโต
แล้วไปแล้ว
ใช่ไหม
อยู่ไม่ได้แล้วมาที่เรา
ลองเอาไว้ออกเอาไว้
เอช ดี เอ็ม ไอ
นี่
พร้อม
แบบว่าอันนั้นเนาะ เชื่อมกันเชื่อมกัน
ไปช็อตเลย
นะ หมด
น้ำเละนะ
เดี๋ยวนะ
น้ำ
ยังเป็นตัว ธรรมดาอยู่นะ
อ๋อ
ยังไม่มีตัวแบบ เชื่อมบลูทูธ
อ่า
เอช ดี เอ็ม ไอ เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวนะ
ก็ อืม
เช็ดมือปั๊บ
อืม คือบอกเลยนี่
เฮ้ยเฮ้ย
เปิด
เฮ้ย
เปิดดิ
เปิดอยู่ตรงข้างฝั่งนู้น
เปิดอยู่กลางเนี่ยมา นี่
อืม
เออไปเข้า
เก่าอยู่กลางๆเลย
อ่ะดูเขา
อืม
นี่
เฮ้ยว่าบาปเว้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้
ดูมาเสีย
หนักอยู่
ไม่ช็อกได้เสีย
เจ็ดพันเลยดิ
เฮ้ยสั่ง
ยูทูบยูทูบ
ไปเล่นวินนิ่ง
มา
เนี่ย
อ่ากว่า
นี่มันวันนี้พี่น้องขาย
อู้ลากเมายาวนี่จอยาวนี่
ต้องไปปั๊บเลย
ไปทางไหนมองไป จออยู่ในบัดนี้
อ่ะพอดีเราใส่นะโชว์กราฟเลยเอ้ย
เออ โอ้
เว้ย
อืม
ไม่เศษหมดเลย
โอ้ ไปทางกันเบิ้งเลย
โอ้ตายแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ
ว่าจะเต็มกราฟเต็มมันอะไรเลย
อยู่ไม่ได้แล้วโครงการนี้
เออมันต้องเอารุ่นนี้แหละมาเบิ้ง
เออเอาไปเล่นหุ้นเดี๋ยวรายการด้วย
นี่
เออ
โอ้
จัดเลยพี่ลอง
เออ
พี่รถยอมไม่ได้
หลุดเรียบร้อยแล้ว
อืม
เราต้องเอาใจกัน
สิบเดือน
ต้องเอาใจกันยาวกว่านี้
ถ้าทำฝานี่ครับ
โจโจแบนครับโค้งตัวเลยเนาะมาเนี่ย โดมมา <laughs> ให้จึง
อันนั้นเบิ่งหนังเล่นเกมในนั้นอืม
เล่นเกมเหมือนเล่นเล่นเกม ขับรถ
อันนี้เบิ้งกัน
อืม
นี่
กราฟในรายการเลยนะ
เบิ่งเส้นตรงอะนะมันจะตรง
มันเห็นเป็นกว้างไง
มันคนละอย่างกันนะพี่
อืม
ได้ได้ได้เปรียบเสียเปรียบคนละอย่าง โอ้
อ่า อยู่หาเบิ้งนะ